สวัสดีครับ ก็จะแนะนำระบบ เป็นระบบประมูลนะครับ ประมูล ที โอ อาร์ ประมูลยื่นซองขาวนะครับ ยื่นซองประมูลนะครับ หรือว่ายื่นซองอะไรแล้วแต่นะครับ ที่เรียกว่าเป็นการประมูลงานกันนะครับ หน้านี้จะเป็นหน้าแรกของระบบนะครับ ก็คือจะมีหน้างานประมูลขึ้นมานะครับ ว่ามีประมูลเรื่องอะไร งานประมูลนี้เริ่มเมื่อไหร่ แล้วสถานะตอนนี้เป็นยังไงนะครับ แล้วก็มีไฟล์ ที โอ อาร์ ให้อ่านนะครับ อ่า ประมาณนี้ครับ ก็สามารถค้นหาได้ search ได้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาสร้างงานประมูลกันดีกว่านะครับ ว่าใช้งานยังไงนะครับ แอดมินก็เข้ามาที่ระบบครับ ที่ตรงนี้ครับ หน้าแอดมิน ก็ใส่ลงไปครับ แอดมิน ก็เข้าสู่ระบบนะครับ ระบบเนี่ยก็ไม่มีอะไรซับซ้อนมากมายนะครับ แต่อาจจะมีฟีเจอร์ในการเขียนโปรแกรมที่อาจจะซับซ้อนนิดนึงนะครับ ตอนแรกก็จะเป็นผู้ใช้งานก่อนนะครับ เราเป็นแอดมินถูกไหมครับ แอดมินเนี่ยก็จะเป็นคนที่สร้าง user นะครับ เพื่อให้บริษัทต่างๆเนี่ยมาประมูลงานนะครับ หรือว่ามายื่นซองประกวดราคานะครับ ก็ใส่ชื่อข้อมูลบริษัทลงไปนะครับ อันนี้ผมใส่ไป ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วกันนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ ก็ใส่ user pass ให้เขาครับ แล้วก็เป็นผู้ใช้งานครับ สถานะก็คือใช้งานนะครับ ก็กดบันทึก ถ้าเมื่อไหร่ user ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไม่ได้ใช้งานนะครับ เราอาจจะลบทิ้งนะครับ หรือว่ากดสถานะปิดไปก็ได้นะครับ ก็อาจจะเขาทำผิดกฎ หรือว่าเขาประมูลแล้วไม่ยอมมาทำงานอะไรเงี้ยครับ เราก็ขอยกเลิกนะครับ ไม่ให้เขาใช้งาน โดนแบน หนึ่งปีอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับ นี้เปิดใช้งานใหม่นะครับ โอเค ต่อมานะครับ ไปที่งานประมูลนะครับ เราก็กดไปที่เพิ่มข้อมูลนะครับ เพื่อสร้างงานประมูลใหม่นะครับ สมมติว่าบริษัทเรานะครับ มีงานประมูลใหม่ครับ ชื่อ งานก่อสร้างถนนตัดใหม่ รหัสงาน อะไรก็ว่าไปครับ สถานะก็คือเปิดประมูลนะ ตรงนี้ก็อัปโหลดไฟล์ครับ ก็อัปโหลดไฟล์พวก ที โอ อาร์ อัปโหลดไฟล์พวกสเปคงาน เพื่อให้เขาเข้ามาประมูลงานนะครับ รายละเอียดการ การทำงานนะครับ พูดง่ายๆ เดี๋ยวผมจะอัปโหลดไฟล์นะครับ ก็แนะนำส่วนใหญ่ก็ทำเป็น พี ดี เอฟ นะ อ่ะ อัปโหลดเป็น พี ดี เอฟ โอเค ผมก็มาอัปโหลดไฟล์ พี ดี เอฟ นะ เอาไฟล์อะไรได้มั่วๆใส่ไปก่อน อันนี้ก็คือรายละเอียดนะครับ รายละเอียดการประมูลงานนะครับ อาจจะเขียนเลยว่า หัดใหม่ เริ่มทำงาน วันที่ ตาม ไฟล์แนบ กำหนดอะไรก็ว่าไปนะครับ หมายเหตุเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหมายเหตุเนี่ยอาจจะใส่เป็นราคาไปเลยนะครับว่างานนี้สิบล้าน อ่าสิบล้านบาทหรือ อาจจะไม่ใส่ก็ได้นะครับเพราะว่าการประมูลงานบางทีอาจจะใส่งบประมาณลงไปเลยบางคนบางที่นะครับบางงานเนี่ยก็ไม่ใส่งบประมาณนะครับ เพื่อให้คนเข้าประมูลแข่งกันนะครับสมมติว่าผมไม่ใส่แล้วกัน กดบันทึกนะครับ เห็นไหมครับก็จะมีงานใหม่เข้ามาครับ มีการเปิดประมูลแล้ว นะครับ ก็จะมีการแสดงข้อมูลนะครับของงานนะครับ อันนี้แอดมินก็เป็นคนดูนะครับที่จริง user ก็ดูได้นะก็ไปดูที่หน้าหน้าแรก งานนี้ถ้าจบประมูลก็ค่อยเข้าไปกดจบประมูลนะครับกดแก้ไขนะครับแล้วก็กดลบ การแก้ไขกับลบเนี่ยควรทำ ตั้งแต่ยังไม่มีใครประมูลเลย นะครับ ถ้ามีคนประมูลแล้วเนี่ยก็ไม่ควรแก้ไขหรือว่าระบบแก้ไขไม่ได้อยู่แล้วนะครับ คราวนี้จะมีผู้ร่วมประมูล นะครับ ก็กดแสดงผู้ร่วมประมูลนะครับมีใครประมูลบ้างนะครับแล้วก็ประวัติการประมูล โอเคนะครับตอนนี้ก็มีงานประมูลขึ้นมาแล้วหนึ่งงานนะครับ ผมจะออกนะครับ แล้วก็เข้าระบบใหม่นะครับ ไปที่ user ที่เราสร้างมา ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เพื่อเข้าประมูลงาน นี่ครับก็จะเห็นงานประมูลนะครับมีงานประมูลอะไรบ้าง ก็จะมีงานประมูลที่เปิดอยู่นะครับ เอองานนี้เราทำได้หรือเปล่าทำไม่ได้ก็ทิ้งไปอ่ะอันนี้งานเราทำได้ ก็เข้ามาประมูลงานนะครับส่วนอันไหนที่จบประมูลแล้วเนี่ย ปุ่มประมูลก็จะหายไปนะครับก็เข้าไปประมูลงาน การประมูลงานเนี่ยเขาก็ยื่นซองใช่ไหมครับเพื่อประกวดราคากัน เขาก็จะอัปโหลดไฟล์ พี ดี เอฟ ถูกไหมครับ อัปโหลดไฟล์ พี ดี เอฟ เพื่อส่งให้ คนที่เป็นเจ้าของงานดูอาจจะเป็นใบเสนอราคา แล้วก็แนบสเปคงานไปด้วยนะครับก็แล้วแต่เขา นะครับอันนี้ผมจะแนบเข้าไปนะครับ เออผมก็แนบไฟล์เดิมนั่นแหละ โอเคแล้วก็กดคำว่าประมูล ยื่นประมูลแล้วเห็นไหมครับ พอยื่นประมูลแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถยื่นประมูลต่อได้นะครับเพราะว่าการยื่นประมูลเนี่ยก็ยื่นประมูลประกวดราคาได้แค่ครั้งเดียวต่อหนึ่งงานนะครับ ก็จะมีประวัติการประมูลครับว่า user ของเราเนี่ย ประมูลงานอะไรไปบ้างนะครับ เผื่อว่า มันมีหลายงานถูกไหมครับก็สามารถดูได้ว่ามีกี่งานบ้างนะครับที่เราประมูลเข้าไป คราวนี้ก็ออกจากระบบนะครับ ก็เข้าไปที่แอดมิน แอดมินก็เข้ามานะครับ ก็เข้ามาดูผู้ร่วมประมูลนะครับ ก็กดแสดง เห็นไหมครับ ผู้ร่วมประมูลครับ ยื่นประมูลโดย ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เห็นไหมครับ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ที่เราสร้างมา เขาก็ส่งไฟล์ประมูลมา ประมูลวันที่เท่าไหร่ เวลาอะไรนะครับ แล้วก็พอถึงเวลานะครับ ก็มาเปิดซองประมูล ประกวดราคาพร้อมๆกันนะครับ ตามหลักการนะครับ โดยที่ระบบนี้จะเป็นระบบที่ช่วยให้มีการประมูลแบบออนไลน์นะครับ มีการจัดประมูลแบบโปร่งใสนะครับ ช่วยในการอะไรหลายอย่างนะครับ เป็นการร่วมประมูลออนไลน์นั่นแหละ แล้วแต่หน่วยงานน่ะจะไปดัดแปลงใช้ หรือว่าใครจะไปดัดแปลงใช้แบบไหนก็ ก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็จะมีประวัติการประมูลขึ้นมานะครับ ก็สามารถ search ดูได้นะครับ อ่า ดูได้ คราวนี้เดี๋ยวผมออกไปที่หน้าบ้านก่อน หน้าแรกเลย เห็นไหมครับ เข้ามา ตรงสถานะเนี่ยเราก็กด search ได้นะครับ ว่างานไหนจบประมูลแล้วบ้าง งานไหนยังไม่จบนะครับ เปิดประมูลอยู่ ก็สามารถ search ได้เห็นไหมครับ เปิดกับปิด เพราะว่าบางทีมันมีเป็นพันๆงานเลย ถูกไหมครับ มีร้อยงานพันงานเราหาไม่เจอ เราก็สามารถกด search ตรงนี้ได้นะครับ ทีนี้ผมเข้าไปใหม่อีกทีนะครับ ที่แอดมิน เดี๋ยวผมจะทำการจบประมูลงานนะครับ สมมติว่างานก่อสร้างถนนเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอจบประมูลงานนะครับ ก็กดคำว่าจบประมูล แล้วก็กดจบประมูลอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อยืนยัน เห็นไหมครับ งานนี้ก็ถูกจบประมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่สามารถมีใครเข้ามาประมูลได้แล้วนะครับ เราก็เข้าไปดูที่งานครับ งานถนนตัดใหม่นะครับ แสดงออกมาว่ามีใครประมูลบ้าง แล้วก็มาดูราคากัน มาดูใบ พี โอ ใบเสนอราคากันนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็จบแล้วนะครับ สำหรับระบบประกวดราคาออนไลน์ ระบบประมูลงานออนไลน์นะครับ ระบบยื่นซองประมูลออนไลน์นะครับ ก็สามารถช่วยลดเวลานะครับ ช่วยลดความสะดวกสบายนะครับ ให้ผู้ใช้งานนะครับ หรือผู้ประมูล หรือตัวเราเองนี่แหละนะครับ ใครสนใจระบบนี้ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ หรือถ้าใครสนใจในการเขียนโปรแกรมอะไรก็เข้ามาคุยกันได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอขอบคุณมากครับ